ดีครับ อยู่ไม่ไหวครับ ทีมงานเสี่ยคริส เข้าโกดังก่อนนะครับ ฝนนี่ตกไม่หยุดเลยครับ ทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเราสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบทุกท่านเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตาม ดั้มซิ่งนะฮะ โอ้ คือไม่วิ่งต่อเนาะ เข้าโกดังครับ มาร์คไว้ เหลือ 200 นะ ยังไม่เข้านะ เราเปียกแล้วครับ เดินถ่ายเลย ไม่กลัวฝนฮะ เดี๋ยวเอาถอยเข้าซองครับ ย่อย่อย่อ เหลือ 200 ครับ ยังไม่เข้าโกดังเลยนะ เนาะ จอดรถตาย เดี๋ยวดูให้เสี่ยคริสก่อนนะครับ ย่า ย่า มารถนี่ สว่าเมนเต้นเลย เลย ถอยเลย ตรงเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย ตรงเลย ตรงเลย ได้อยู่ ได้อยู่ ปิดประตูเลย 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 ได้แล้ว โอ้ แม่นอยู่ นึกว่าจะทำงานต่อครับ ไม่ไหวแล้ว <coughs> หนักมากครับ หนักมาก สุดท้ายก็ไปฮะ บ่ได้เลย ยังวิ่งอยู่เนี่ยตอนฝนตก เพิ่งหยุดอะ โอ้ อากาศดีมากครับ น่าจะฝนตกวันหนึ่งนะครับ เต็มๆ เลย โอ้ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปบ้านแล้ว เฉะครับ ตาน่าจะกลับบ้านก่อนนะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ทำงานไม่ได้แล้วครับ น่าจะหยุดไป 2-3 วันนะ ไม่ต่ำกว่า 2 วันนะ ต้นน่ะ ตบที่ให้ อ๋อ เดี๋ยวคลิปนี้นะ เราฝากไว้แค่นี้นะครับ